ไปต่อนะคะกันที่รุ่นสุดฮิตรุ่นนิยมเลยสำหรับรุ่น L Series นั่นเองค่ะ สำหรับ L Series นะคะรู้ใจเกษตรกรปรับโฉมใหม่ รองรับการทำงานให้หลากหลายสะดวกสบายระหว่างการทำงานและนี่นะคะร้อนๆแบบนี้คุณพี่จ๋านครสวรรค์ปาไป 46 องศาคุณพี่ L Air Cabin จะร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่นทำงานกันแบบเย็นสบายเปิดเพลงฟังแบบชิลๆได้เลยค่ะ L Air Cabin นะคะ ตัวรถเขานี้นะคะจะเป็นโครงสร้างนิรภัยจากโรงงานค่ะ แข็งแรงน้ำหนักเบามั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยเลย แล้วก็ตู้แอร์เรารับประกันให้ 1 ปี หรือ 500 ชั่วโมงของการทำงานค่ะ แผงรังผึ้งหรือชุดควบแน่น ติดตั้งบริเวณหลังคาไม่บดบังทัศนวิสัยของการทำงาน วัสดุตกแต่งภายในผลิตจากโฟมขึ้นรูป แข็งแรงทนทานทำความสะอาดง่ายอีกด้วยค่ะ เปิดโลกความเย็นสบายคุ้มสยบร้อนกับ L Cabin ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของรุ่นโปรโมชั่นนี้นะคะ เราจัดพิเศษให้เลยกับรุ่น L แล้วก็รุ่น L Air Cabin ค่ะ คือวันนี้คุณได้รับไปเลยกับการฟรีดาวน์และนอกจากนี้นะคะยังฟรีแพ็กเกจดูแลบำรุงรักษา 1 ปีหรือ 600 ชั่วโมง ฟรีดาวน์อุปกรณ์ต่อพ่วง 3 ชิ้นแรก ผ่อนนานสูงสุดถึง 8 ปีเต็มแล้วคุณพี่ค่ะ ฟรีดอกเบี้ย 0% 3 เดือนสำหรับเช่าซื้อ รถแทรกเตอร์รุ่น L5018 SP รุ่น L5018 SP Air Cabin นะคะ ดาวน์ 50% ขึ้นไปยังไม่พอ เราให้เงินช่วยดาวน์เพิ่มให้อีกด้วยนะ และลูกค้ากลุ่มพืชอ้อยและมันสำปะหลังค่ะ วันนี้ค่ะพิเศษสุดๆไปเลยนะคะ รับเงินช่วยดาวน์ 5,000 บาทเมื่อซื้อพร้อมรถค่ะ รับเงินช่วยดาวน์ 3,000 บาทเมื่อซื้อพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วง รายการที่จะได้รับเงินช่วยเหลือดาวน์นะคะ ได้แก่ซื้อควบคู่ไปกับเครื่องคีบอ้อย เครื่องระเบิดดินดาน เครื่องสางใบอ้อย เครื่องปลูกมันสำปะหลัง เครื่องขนย้ายค่ะ อันนี้ก็จะได้รับเงินช่วยดาวน์ไปเลย 3,000 บาทนะคะ ฟรีค่าบริการตรวจเช็คถึง 3 ครั้ง ฟรีค่าแรงค่าเดินทาง ฟรีอะไหล่แท้งานบำรุงรักษา และของแถมมูลค่าสูงสุดกว่า 15,000 บาท กิจกรรมแลกคะแนนลุ้นทองกับทางคูโบต้าแฟมิลี่ ใครที่บอกว่าเป็นคูโบต้าแฟมิลี่วันนี้นะคะ คูโบต้าค่ะ แจกหนักฉลองครบรอบ 5 ปี แลกคะแนนลุ้นโชคทองกับคูโบต้าแฟมิลี่ของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 2 ล้านบาท กติการ่วมลุ้นง่ายๆค่ะ เพียงเป็นสมาชิกคูโบต้าแฟมิลี่ก็สามารถนำ 100 คะแนนมาแลกได้ 1 สิทธิ์ลุ้นสร้อยคอทองคำและของรางวัลอื่นอีกมากมาย โดยเฉพาะนะคะสมาชิกค่ะสามารถค่ะที่จะแลกคะแนนได้ไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์เลย ตามคะแนนที่สะสมที่คงเหลือของสมาชิกณวันที่สมาชิกทำการแลกคะแนนค่ะ ทั้งนี้การแลกคะแนนนะคะ เพื่อรับสิทธิ์ลุ้นโชคทอง จะต้องทำผ่านระบบสะสมคะแนนออนไลน์คูโบต้าแฟมิลี่เท่านั้น ซึ่งรางวัลของเรานะคะมีมากมายคือเยอะมากอะคุณพี่ 2 ล้านบาทอะมีสร้อยคอทองคำ1บาทจำนวน 18 รางวัล สร้อยคอทองคำหนัก 2 สลึงนะคะจำนวน 37 รางวัลค่ะ คูปองส่วนลดอะไหล่คูโบต้ามูลค่า 3,000 บาทจำนวน 140 รางวัล แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตคูโบต้าแฟมิลี่ Limited Edition จำนวน 260 รางวัลค่ะ โอ้โห มูลค่ารวมกว่า 2 ล้านบาท ทุก 100 คะแนนนำมาแลกได้ 1 สิทธิ์นะคะ ใครที่เป็นคูโบต้าแฟมิลี่ก็ติดตามติดดาวกันไว้เลยวันนี้นะคะ สามารถลุ้นโชคทองกันได้
ซื้อคูโบต้าต้องฮั้วเฮงหลีนครสวรรค์